แกดำถิ่นคนดี ปูชนีหลวงปู่จ้อยคู่เมือง ลือเรื่องอ่างแกดำ งามล้ำกู่โนนพระ ศิลปะงานไม้ไผ่ กบใหญ่มากมี ของดีสมุนไพร คำขวัญอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เยี่ยมชมการส่งเสริมอาชีพพื้นที่อำเภอแกดำ โดยพันจ่าโททองแดงปิณเกในอำเภอแกดำ นำเยี่ยมชมกลุ่มผลิตศาลพระภูมิบ้านโคกศรีสมเด็จตำบลวังแสงอำเภอแกดำ ชมพื้นที่โรงสีชุมชนกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านแสงเจริญ ตำบลวังแสง พร้อมด้วยเยี่ยมชมศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง สร้างความมั่นคงด้านอาหาร ถนนกินได้รอบหมู่บ้านบ้านวังแสงบ้านแสงเจริญบ้านวังทองพัฒนา
ตกตลอดครับแกดำ รอดมาได้
นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เยี่ยมชมความสวยงามทางพุทธศาสนาและสักการะวัดหนองหูลิง สถานที่ท่องเที่ยวตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม เยี่ยมชมสะพานไม้แกดำ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนวัตวิถี
มหาสารคาม ที่เราควรอนุรักษ์ไว้
บริเวณบ้านหัวขัวตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม
สะพานไม้แกดำแห่งนี้ เรียกว่า
อำเภอแกดำ บำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการ สู่วิถีพอเพียงอย่างยั่งยืน